ด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนิรนามดีเซล วันนี้ก็จะมาแก้คลิป มาทำคลิปใหม่ คลิปสอนโหลด bandicam อย่างแรกให้เราเข้ามาที่ Google นะ แล้วพิมพ์ว่า bandicam เข้าไปเลย แล้วก็รอนะครับ นี่ ให้เราเข้าเว็บมันอะ เว็บนี้นะ ให้เราเข้าเว็บนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แต่มันโหลดได้แค่10 นาทีนะครับ บอกไว้ก่อน ได้แค่10 นาที เนี่ยโหลดได้แค่10 นาที และ เราก็ต้องกดดาวน์โหลดอันนี้ หรือโหลดอันนี้ก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยชอบ Softonic อะไรเนี่ย Softonic อะไร ผมจะโหลดอันที่3แล้วกัน นะ โอเค เริ่มดาวน์โหลด แต่ว่าผมจะ ขออภัยในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มันไม่ดี ก็เดี๋ยวนะ แต่ผมจะ ไม่ติดตั้งเลยนะ จะให้ พวกคุณติดตั้งกันเองนะครับ คือผมติดตั้งไว้แล้วไง ถ้าผมติดตั้งทับเดี๋ยวอะไรมันจะหาย มันจะไม่ค่อยดี นะ ปิดไป พอโหลดมาแล้วมันก็จะอยู่ในนี้ Administrator แล้วก็ มาที่ดาวน์โหลด แล้วก็มาที่โปรแกรม นี่ BCD B BDC Cam นี่เลือกภาษาไทย ไปต่อไปตกลง ต่อไป อันนี้ก็เลือก แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ผมจะไม่ติดตั้ง ก็แค่นี้นะครับ แล้วมันก็จะได้โปรแกรมนี้ขึ้นมา ให้เราเปิดขึ้นมา นี่ เป็นอย่างนี้นะ ก็จะได้ละ โปรแกรม bandicam สอนโหลดไอ้ keymaker สอนทำให้ได้10 นาทีกว่าเลยแล้วกัน ก็นี่เดี๋ยวผม อันนี้ผมไปดูมาไง อันนี้เดี๋ยวผมจะให้โปรแกรมโหลด keymaker ไว้แล้วกัน โปรแกรมที่ทำให้ โหลดได้ อัดได้มากกว่า10 นาที อยู่ไหนว่า keymaker เนี่ยมันเป็นโปรแกรมอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวผมหากัน เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะอัดอย่างอื่น ผมเล่นเกมที่ง่ายๆไม่แหลกนะ อะไร เดี๋ยวค่อยสอนคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปหากัน ก็คลิปนี้ก็นี่ Facebook ผมนะ พอพบนี่ วิเสียงนาฬิกา แป๊บหนึ่งครับ นี่ก็ เนี่ยให้เราไปหาโหลด keymaker มา keymaker นี่นะ ให้เราใส่ อีเมลไป ผมจะใส่เป็น e m m p p c c h h a n n e l l @outk.com แล้วให้เรา register อะไรเนี่ย แอปพลิเคชันไปเลยนะ แค่นี้มันก็เสร็จแล้ว ในคลิปหน้าผมจะมาสอนโหลด keymaker เดี๋ยวไงเดี๋ยว คลิปหน้าทำอะไรเดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนะครับ ขอตอบเพื่อน ขอตอบพี่กันนะ ก็ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน keymaker ใช่ไหม จะได้สอนโหลดไปเลย Marker bandicam ดาวน์โหลดนี่ไง ก็คือ keymaker bandicam ดาวน์โหลด ที่แรกเราจะอัดได้ไม่ถึง10นาทีนะ 10นาทีแล้วมันจะตัดไปเลย นี่ เดี๋ยว แป๊บนึงขอดูก่อน เดี๋ยวนะ นี่ มันอยู่ในนี้เนี่ย คือทีแรกผมก็ทำไม่เป็นนั่นแหละ แต่ผมมาดูในนี้ ขออนุญาตดู วินาทีก่อน 6นาที ไม่เป็นไร เพิ่งแค่6นาที ไม่ใช่เลย มันจะเงียบเหงาไปไหมเนี่ย ทำไงดี ไว้คลิปหน้าแล้วกันเปิดเพลงด้วย keymaker อันนี้เหรอ ไม่น่าจะใช่ โปรแกรม อันนี้ดาวน์โหลด torrent งั้นเดี๋ยวผม ดาวน์โหลดและอัพไฟล์ใน MediaFire ให้ดีฟ่า ง่ายดี เดี๋ยวผมโหลดละ ทำไฟล์ให้เป็น MediaFire ให้ แล้วก็จะ แปลงอะไรให้เป็น WinRAR แล้วจะเอาไปลงใน นั้นแล้วกัน ดาวน์โหลดนานใช่ปะ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ Get the torrent เดี๋ยวผมขอไปหาเว็บให้กันแล้วกันนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะเป็นการสอนตั้งค่า นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับแป๊บเดียวเลย ผมหาให้กัน ไม่ใช่ นี่ ดูกันว่านี้มีหรือเปล่านะ ผมไม่ค่อยแน่ใจ ผมลืมเซฟลิงก์ไว้อะ ขออภัยด้วย ลืมเซฟลิงก์ไว้ว่า จะลืมไปว่าจะสอนไง เดี๋ยว นี่ไง keymaker เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ก่อนแล้วกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมหน้าแตกอีก keymaker 2.0 torrent เนี่ยถ้าใครจะเอาก็ อย่างอื่นก็มาดูคลิปนี้ก็ได้ นี่เดี๋ยวผมจะดูให้กันนะ นาฬิกาดังอีกแล้ว นี่แล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะ ส่วน404 not found อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมโหลดบิตแล้วทำไฟล์ให้แล้วกัน จะได้เป็นการสะดวก ขอดูนาทีกัน 9 นาทีแล้ว โอเค ได้เยอะอยู่นะ คลิปก่อนนี่ โอ้โห ผม อุตส่าห์ทำไปแล้ว แม่ง โอ้โห โคตรเสียใจอะ คือแบบ มันยังไงอะ แบบมันอัดได้ไม่เกิน10 นาทีอะ แล้วผมทำคลิปไปแล้วอะ โอ้โห เป็นคุณคุณก็เสียใจใช่ปะล่ะ โอ้โห ผมโคตรเสียใจเลย ใช่นี้ป่ะเนี่ย โหลดมากัน กี่เมก 9 เมกเอง โอ้โห มันต้องดูด้วยนะเนี่ย bandicam ผมไปหา เว็บดีๆมาให้ดีกว่า นี่แบบนี้น่าจะใช้ได้ โหลดฮะ ดูกันดูกัน เดี๋ยวขอดูให้กันนะ เพราะว่าผมไม่ได้ดู ผม ทิ้งไปเลยอะ ผมไม่ได้เอาไว้นั่นแล้ว อันไหนดีฟ้า อันไหนดีครับ อันไหนดีครับ อันนี้อะไรเนี่ย มันคือ what อย่างกอ มันคือ what the fuck เดี๋ยวผมดูฮะ เอาไว้ เดี๋ยวกันนะ ขอดูนาทียัง 11 นาทีแล้ว 72 เมกแล้ว keymaker ผมจะพยายามหาให้นะ จะพยายามหาให้ได้ จนกว่าจะได้ คือผมถ้าผมหาลิงก์ได้ ผมจะไม่เปิดดูแล้วนะ ผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะ ผมจะไม่หาไว้ให้แล้ว ผมจะ เอาลิงก์ทิ้งไว้ให้เลย บิดบิด โอ้โห กระตุกมากครับคอมตอนนี้ สงสัยต้องปิดบิดก่อน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ดูนี่ก่อน อันนี้ไม่มีใช่ไหม อ๋อ โอเค นี่ต้องเข้าเนี่ย CT ฮะ CP อะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยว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  นี่ ผมจำได้แล้ว ไออันนี้ใช้ไม่ได้ครับ นี่ ต้องอันนี้ครับ ผมจำได้ว่าผมเข้านี่ ถ้าจะใช้โปรแกรม Action มันจะดีไหมนะ ต่อไปใช้ Action ก็ เหมือนกันแหละเนาะ ผมว่าก็คงเหมือนกันแหละ ปิดไปไป ของผมนิรนามดีเซลครับ ผมเจอละ นี่ครับ อันนี้ใช้ได้จริง ผมไม่โม้แน่นอน ผมรับรองรับประกัน โดยตัวผมเองเลย เพราะว่าผมใช้ลิงก์นี้โหลดนะ บิด อ้ายเสียงนาฬิกาเนี่ย โอ้โห นี่อันนี้เดี๋ยวผมจะเซฟหน้าไว้ โอเค ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อุ้ย ลืมกดปิด ขอบคุณครับ